อันนี้ตอน
อันนี้กีมินภาษากลางก็เรียกขมิ้นชัน
ครับอันนี้
ขมิ้นชัน
โคมหนึ่งนี่มันได้สักเท่าใดได้
โคมหนึ่งตีวันก่อนที่ ภรรยาเป็นคนตามวายนะ ใส่นู่นใส่หล่อรถก็ใหญ่ก็หล่อรถเหมือนกลางนานั่นแหละ ก็ดินมันประมาณนี้แหละมันได้ประมาณ2 กิโล ตอนเป็นวัวเลยแต่ว่าเป็นวัวเนี่ยมันจะจ่ายเวลาถึง มันจะจ่ายถึงเวลาถึง1 ปีอะครับ แต่ว่าในระยะ1 ปีเนี่ยใบเนี้ยเราสามารถกินได้ไปเรื่อยๆให้ครับ
เอาไปทำอะไรกินครับใบนี้
ตำข้าวยำบ้านเราข้าวยำปักใต้ครับข้าวยำน้ำบูดูข้าวยำน้ำ ปลาว่านได้เนี่ย มันประกอบด้วยถ้าว่าไม่มีใบกีมิน มันไม่ใช่ข้าวยำปักใต้ ครับข้าวยำปักใต้มันต้องมีใบกีมิน
มันได้วัวสักเท่าใดได้นี่
นี่ได้โคมนี้ได้ว่าโคมใหญ่เนี้ยก็ได้ประมาณ2
โคมนี่
กิโลได้ประมาณนะประมาณ ซึ่ง
ถ้าไปซื้อในร้านนี้มัน2 กิโลนี่มันสักกี่บาทได้
กิโลตอนนี้กิมินแต่ว่าช่วยมันตกอยู่ประมาณ50ถึง120ช่วยนี่ถึง120
ซึ่งอันนี้เราจ่ายต้นทุนปลูกเท่าไรได้
อันนี้ถ้าคิดเป็นต้นทุน ก็ โคมนี้
โคม
ก็35 บาท โคมมันแต่มันปลูกได้หลายรุ่นโคมนี้มันอยู่ได้ อย่างน้อยก็5 รุ่นเลยครับ มันจะเนี่ยครับบอกว่าจ่ายไปจ่ายไปมันจะผุปะเนี่ยครับ หักปะเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร <laughs> นี่หลายปีเลยจ่ายอยู่กับมันจะหักไปมั่งก็จังว่ามัน
ดูคอนเทนต์แบบเต็มๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel ช่อง P Space พื้นที่เล็กๆ และอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ Facebook Page P Space พื้นที่เล็กๆ ด้วยนะครับ